สิบปดพมวิหารภาวนาเมตตาใหญ่เอวันเมสุตังเอกังสัมยังพระกวาสวัตถียังวิหารติเชตวานอานาทัป,ปิทิกัตสะอาลาเมกัตตะโขพระโวภิกุอามันเตสิพิกกะโวติพระทันเตติเมพิกุพกระกวัตโตปัจจโสสงพระกวาะ ตัทธัพจะเมตายะปิกเวเจตโตวิมุติยาอาเสวิมายะปิติยาภะขุลตติยะญาณติกายะวัตุก,กตายะอนุติตายะปจิตายะสุธะธรรมายะอาเกธัสนะสังสาปิตตังขา กัตมีกัตตะสุขังสุปฏิสุขังปฏิพุทธตินาปะกังสุวินังปัสติมนุสานังปิโยโหติมนุสานังปิโยโอติเทวตารักขตินัสอะคิวาวิสังวาสังขังวากัมมติ ตูเรนังกิตตังสมาทิยติมุขะวะโนวิปัสสติอะสามห,หกโหกะลังกะโลติอุตตลิงปัสสันวิันโตพัมมะโลกูปะโคโหนติเมตายะพิกเวเจตูวิมุติววยาอเสวิตายะว,ว,ยว,วยิพายะตายะ ภุริกตายะยานิคตายะมิถุกตายะอนุติตายะปริจิตายะสุปมาลาธาอิเมเยกาตธานิสิตังปทาติทังอัตตาอโนติโสพระนาเมตตาเจโตวิมุติอัตตา โอทิโสภะรณาเมตตาเจโตวิม nice. mm ุต hmm. ต cool. ิอ nice. ิทาทิสาภะรณาเมตตาเจโตวิมุตติกัติหากะเลหิอะโนทิโสภะรณาเมตตาเจโตวิมุตติกัติหากะเลหิโหทิโสภะรณาเมตตาเจโตวิมุตติกัติหากะเลหิทิสาภะรณาเมตตาเจโตวิมุตติปัญจหากะเลหิอะโนทิโสภะรณาเมตตาเจโตวิมุตติ สัตหากะเลหิโอทิสโสระณาเมตตาเจโตวิมตุตติทักษหากะเลหิทิสาภะณาเมตตาเจโตวิมุตติกะตะเมหิปัญจหากะเลหิอโนทิสโสระณาเมตตาเจโตวิมุตติสัพเพสัตตาอกเวลาอัพยาปัตมาอนิกาสุขีอัตอตังไปแลหานัตุ สัพเพปัญญา,าเวลาอัพยาปัตมาอนิขาสุขีอัตนาังไปรหานันตุสัพเพภูตาอเวลาอัพยาปัตมาอนิขาสุขีอัตนาังไปรหานันตุสัพเพปุกลาอเวลาอัพยาปัตมาอนิขาสุขสีอัตนาังไปรหานันตุสัพเพอตาภาเว ภาวะปริยาปัณาเวลาปัญาปัตมานิกาสุขีอัตนะไปละหานันตุอิเมหิปัจจักะเรหิโอจิโสภะนาเมตตาเจโตวิมุตติกะตเมหิสตะกะเรหิทัตโสภะณาเมตตาเจโตวิมุตติสัพพาทติโยเวลาปัญาปัตมานิฆาสุขีอัตนะไปละหานันตุ สัพเพปุริสาอเวลาอัปพยาปัตมาอานิหาสุกีอัตนาไัพเทหารันตุสัพเพอติมายะอเวลาอัปพยาปัตมาอานิกาสุกีอัตนาลัพเทหาลันตุ สเพอะนักลิยาอะเวลาอัปปยาปัตมะอานิฆาสุขีอาตนังไปและหาลันตุสัพเพเทวาอะเวลาอัปปยาปัตมะอานิฆาสุขีอาตนังไปและหาลันตุสัพเพมุนิสาอะเวลาอัปปยาปัตมะอานิฆาสุขีอาตนังไปและหาลันตุสัพเพวิณิปาปิกาอะเวลาอัปปยาปัตมะอานิฆาสุขีอาตนังไปและหาลันตุอิเมหิสัสสะ หากะเลหิโอทิโสภะลนาเมตตาเทโตวิมุตติกะตะเมหิอัิสากะเลหิติสาภรลนาเมตตาเทโตวิมุตติสเพปุริติมายะทิสายะสัตตาเวลาอัพยาปัรมะอหิคาสุขียาตนางไปลหานันตุสเพปจิมายะทิสายะสัตตาเวลาอัพยาปัรมะอหิคาสุขียาตนางไปลหานตุ sape otak saya di saya tata apela apaya pertama ini khas kia tanang pele halan tu sape tak kini ya di saya tata apela apaya pertama ini khas tanang pele sape puli di maya anu di saya tata apela apaya pertama ini khas tu kia tanang pele halan tu sape pati maya di saya tata apela apaya pertama Ah, ikat tu kia สเปอุตตาลายะอนุทิสายะสัตตาเวลาอัปปยาปัตมาอานิคาสุขียะตนังไปได้หานันตุสเปตทักขิเนยะอนุทิสายะสัตตาเวลาอัปปยาปัตมาอานิคาสุขียะตนังไปได้หานันตุสเปเหติมายะทิสายะสัตตาเวลาอัปปยาปัตมาอานิคาสุขียะตนังไปได้หานันตุสเปอุปปาลาริมายะทิสายะสัตตาเวลาอัปปยาปัตมาอานิคาสุขียะตนังไปได้หานันตุ สเปปุริติมายะทิสายะปันาเวลาอัปปยาปัตมาอานิขาสุขีอัตนางปรยและหานตุสเพปัติมายะทิสายะปนาเวลาอัปยาปัตมาอานิขาสุขีอัตนางปรย์ะหานตุสเพอุตรายะทิสายะปันาเวลาอัปปยาปัตมาอานิขาสุขีอัตนางปรยและหานตุสเพตกิเนยะทิสายะปันาเวลาอัปปยาปัตมาอานิฆาสุขีอัตนางปรยะหานตุ ตัพเพปุริติมายะอนุทิสายะปัณณาเวราปยาปัตมานิกาสุขีอัตตานังแหานตุตัพเพปัจจิมายะอนุทิสายะปัณณาเวราปยาปัตมานิกาสุขีอัตตานังแหานตุตัพเพอุตตลายะอนุทิสายะปัณณาเวราปยาปัตมานิกาสุขีอัตตานังแหานตุตัพเพทักขิเนยะอนุทิสายะปัณณาเวราปยาปัตมานิกาสุขีอัตตานังแหานตุ Tapae hetimaya tisaya panna avera apya patama nikha sukhiya tadang peh harnatu. Tapae upaliaya tisaya panna avera apya patama nikha sukhiya tadang peh harnatu. Tapae pulitiaya anutisaya puuta avera apya patama nikha sukhiya tadang peh harnatu. Tapae patimaya tisaya puuta avera apya patama nikha sukhiya tadang peh harnatu. สัพเพอุตตลายะอนุทิสายะภูตาอเวลาอัปยาปัฏมานิคาสุเขียตานังเพหานันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะภูตาอเวลาอัปยาปัฏมานิคาสุขียตานังเพหานันตุสัพเพปุริธิมายะอนุทิสายะภูตาอเวลาอัปยาปัฏมานิคาสุขียตานังเพหานันตุสัพเพปัจจิมายะอนุทิสายะภูตาอเวลาอัปยาปัตมานิคาสุขียตานังเพหานันตุ เตเปอุตลายะอนุทิศายะปูตาอเวราอภพยาปัตมานิคาสุขีอตนังเปหานตุัตเพตขีเนยะอานุทิสายะปูตาอเวราอภพยาปัตมานิคาสุขีอัตนังเปหานตุเตเปเหติมายะทิสายะปูตาอเวราอภพยาปัตมานิคาสุขีอตนังเปหานตุัตเปอุปาลิมายะทิสายะปูตาอเวราอภพยาปัตมานิคาสุขีอตนังเปหานตุ สเปปุริติมายะทิสายะปุคราเวลาอภพยาปัรมานิคาสุขีตนังเพหารานตุสเพปัจิมายะทิสายะปุคราเวลาอภพยาปัรมานิคาสุขีตนังเพหารานตุสเพอุตรายะทิสายะปุคราอเวลาอภพยาปธรมานิคาสุขีตนังเพหารานตุสเพทักขินายะทิสายะปุคราเวลาอภพยาปัรมานิคาสุขีตนังเพหารานตุ สัพเพปุริติมายะอนุทิสายะปุคลาอเวลาอัพยาปัมานิคาสุขีทตานังแผระตุสัพเพปัจจิมายะอนุทิสายะปุคลาอเวลาอัพยาปัมานิคาสุขียตนังแผรัตุสัพเพอุตตหายะอนุทิสายะปุกลาอเวลาอัพยาปัมานิคาสุขียตานังแผรัตุสัพเพตักกินายะอนุทิสายะปุคลาอเวลาอัพยาปัมาอนิคาสุขียตานังแผหานตุ ัพเพเหติมายะทิสายะปุคลาอเวลาอัพยาปัตมานิคาสุขีอัตนาไมฮานตุตัพเพอุปปิกมายะทิสายะปุคลาอเวลาอัพยาปัตมานิคาสุขีอัตนาไมหานตุตัพเพปุริติมายะทิสายะอัตตาภาวะปริยาปนาอเวลาอัพยาปัตมานิคาสุขีอัตนาไมหานตุ Tapae patimaya tisaya astapa pariya panna awera apya pratama nika sukhi astana wihanato. Tapae uttaya tisaya astapa pariya panna awera apya pratama nika sukhi astana wihanato. Tapae takkhiya tisaya astapa pariya panna awera apya pratama nika sukhi astana wihanato. Tapae upatimaya tisaya อัตตาภวิยาปาเาเวลาอัพยาปัตมะนิคาสุขีอัตนาเพหานตุตเปตปฏิมายะอนุทิสายะอัตตาภาวะปริยาปนาเอาเวลาอัปยาปตมะนิคาสุขีอัตนาเัหานตุตเพอุตตรายะอนุทิสายะอัตตาภาวะ ว่าปริยาปนาเวลาพยาปธรรมะนิคาสุขีอัตนาเพหารตุสเปเหติมายะทิสายะอัตตาภาวะปริยาปนาเวลาอรยาปธรรมะนิขาสุขีอัตนาเภหารตุสเปอุปปิมายะทิสายะอัตตาภาวะปริยาปนาเวลาอรยาปธรรมะนิคาสุขีอัตนาเพหารตุสัพาปุริมายะทิสายะอัตตา อิตโยเวลาอั young, ปยาปัตมะนิคาสุขีอัตนังเปหานันตุสัพพาปัติมายะทิสายะอิตโยเวลาอัปยาปัตมะนิคาสุขีอัตนังเปหานันตุสัพพาอุตตรายะทิสายะอิตโยเวลาอัปยาปัตมะอนิคาสุขีอัตนังเปหานันตุ สภาทักขิเนยทิสายะอิติโยอัคเวละอัพยาปธรรมะนิกาสุขีอัตนางเปรีหายันตุสภาปุริทิมายะทิปานุทิสายะอิติโยอัคเวละอัพยาปธรรมะนิกาสุขีอัตนางเปรีหายันตุสภาปทิมายะอนุทิสายะอิติโยอัคเวละอัพยาปธรรมะนิกาสุขีอัตนางเปรีหายันตุสภาอุตตรายะอนุทิสายะ โยอะเวลาอัพยาปัตมาอหิกาสุขีอัตนาเป๋หานตุสปาทักขินายะอนุทิสายะอิทธิโยอะเวลาอัพยาปัตมาอนิกาสุขีอัตนาเป๋หานตุตัพพาเหติมายะทิสายะอิทธิโยอะเวลาอัพยาปัตมาอนิกาสุขีอัตนาเป๋หานตุสปาอุปปิมายะทิสายะอิทธิโยอะเวลาอัพยาปัตมาอนิกาสุขีอัตนาเป๋หานตุสเพ ปุริทิมายะทิสายะปุริสาอะเวลาอัปยาปัตมาอะนิคาตถขี่อัตนาภัยอาหานัตโตพเพปะจิมายะทิสายะปุริสายะเวลาอัปยาปัตมาอะนิคาตถขี่อัตนาภัยอาหานัตโตพเพอุตตะลายะทิสายะปุริสาอะเวลาอัปยาปัตมาอะนิคาตถขี่อัตนาภัยอาหานัตโตพเพตะกินายะทิสายะปุริสาอะเวลาอัปยาปัตมาอะนิคาตถขี่อัตนาภัยอาหานัตุ เปปุริติมายะอนุทิสายะปุริสาอัเเลาหัปยาปัตมะนิคาสุขีอัตนางเปหานันตุสเพปัจิมายะอนุทิสายะปุริสาอัคเภาปยาปัตมะนิคาสุขีอัตนาเปหานันตุสเปอุตรายะอนุทิสายะปุริสาอัคเอาปยาปัตมะนิคาสุขีอัตนางเปหานันตุ สเปตะกิณายะอนุทิสายะปุริสาอเวลาอัพยาปัตมานิขาสุขีอัตนาเปยหาลสุขสเปเหติมายะทิสายะปุริสาอเวลาอัพยาปัตมาอนิขาดุขีอัตนาเปยหาลสุขสเปอุปรินายะทิสายะปุริสาอเวลาอัพยาปัตมาอนิขาสุขีอัตนาเปยหาลสุ สัพเพปุริติมายะทิสายะหาริยาอะเวลาอัปยาปัตมานิคาสุขีอัตนาเพหานตุสัพเพปะชิมายะทิสายะหาริยาอะเวลาอัปยาปัตมานิคาสุขีอัตนาเพหานตุสัพเพอุตตรายะทิสายะหหะอริยาอะเวลาอัปยาปัตมานิคาสุขีอัตนาเพหานตุสัพเพตักิณิยะทิสายะหาริยาอะเวลาอัปยาปัตมะนิคาดสุขีอัตนาเพรหานตุ สัพเพปุริท <English> ิมายะอนุทิสัยยะอริยาอัเวลาอัปปายาปัฏฐะมะอนิขาสุขียะตนะงไปได้หาลันตุสัพเพปัจจิมายะอนุทิสัยยะอริยาอัเวลาอัปปายาปัฏฐะมะอนิขาสุขียะตนะงไปได้หาลันตุสัพเพอุตตรายะอนุทิสัยยะอริยาอัเวลาอัปปายาปัฏฐะมะอนิขาสุขียะตนะงไปได้หาลันตุ สเปทักขีเนยะอนุทิสายะอาริยาอัเวลาัปยาปัตมะนิคาดุขขีอัตรนา่งไปใหานตุสเปเอติมายะทิสายะอาริยาอัเวลาัปยาปัตมะนิคาดุขขีอัตรนา่งไปใหานตุสเปอุปปาธิมายะทิสายะอาริยาอัเวลาัปยาปัตมะนิคาดุขขีอัตรนา่งไปใหานตุ สัพเพปุริติมายะทิสายะอะนะริยาอะเวราอัพยาปัตมะนิคาสุขีอาตนาไปไหาลัตุกสัพเพปะชิมายะทิสายะอะนะริยาอะเวราอัพยาปัตมะนิคาสุขีอาตนาไปไหาลัตุกสัพเพอ <t 3> <OL 2> ุตตะลายะทิสายะอะนะริยาอะเวราอัพยาปัตมะนิคาสุขีอะตนาไปได้หาลตุก สเปเหติมายะทิสายะอนุร uh? <stud> ิยาเวลาอภัพยาปัตตมะนิคาดุขขียะตะนางไปได้หาลันตุสเปปุริติมายะอนุทิสายะอนุริยาเวลาอภัพยาปัตตมะนิคาดุขขียะตะนางไปได้หาลันตุสเปปัจจิมายะอนุทิสายะอนุริยาเวลาอภัยยาปัตตมะนิคาดุขขียะตะนางไปได้หาลันตุ สเพอุตตะายะอนุทิสายะอานาริยาเวลาอัปยาปมาอะนิคาสุขีอัยตนางไปได้หานตุสเปทักขีเนียะอนุทิสายะอานาริยาเวลาอัปยาปมาอะนิคาสุขีอัยตนางไปได้หานตุสเปเหติมายะทิสายะอานาริยาเวลาอัปยาปมาอะนิคาสุขีอัยตนางไปได้หานตุสเพอุปัฏิมายะทิสายะอานาริยาเวลาอัปยาปัมา อน,นิคาสุขีอัตนางไปในหารันตุสัพเพปุริติมายะทิสายะเทวาอาเวลาอัพยาปธรมาอนิคาสุขี oneself, mm Asia, อัตนางไปในหารันตุสัพเพปจิมายะทิสายะเทวาอัเวลาอัพยาปธรมาอนิคาสุขีอัตนางไปในหารันตุสัพเพอุตรายะทิสายะเทวาอัเวลาัพยาปธรมาอนิคาสุขีอ ah ัตนางไปรนหารันตุสัพเพทักขีเนยะทิสายะเทวาอาเวลาัพยาปธรมา นิคารสกีอัตนาเพหาลันตุสัพเพปุริติมายะอนุทิสายะเทวะเวลาปยาปัตมานิคารสกีอัตนาเพหาลันตุสัพเพปัติมายะอนุทิสายะเทวะเวลาอัปยาปัตมานิคารสกีอัตนาเพหาลันตุสัพเพอุตรายะอนุทิสายะเทวะเวลาอัปยาปัตมะนิคารสกีอัตนาเปลหาลนตุ สัพเพทัขีเนยะอนุทิสายะเทวะอัคเเวระอัพยาปัตมะนิคาสุขียะทนังไปในหานตุสัพเพเหติมายะทิสายะเทวะอเวระอัพยาปัตมะนิคาสุขียะทนังไปในหานตุสัพเพอุปะทิมายะทิสายะเทวะอเวระอัพยาปัตมะนิคาสุขียะทนังไปในหานตุสัพเพปุริทมายะทิสายะมนุษย์ษา อัเวลาอัปยาปัตมะนิคาสุขีอัตนางไปไดหาลตุสเพปฏิมายะทิสายะมนุสสาอัเวลาอัปยาปัตมานิคาสุขีอัตนางไปได้หาลันตุสเพอุตรายะทิสายะมนุสสาอัคเวลาอัปยาปัตมานิคาสุขีอัตนางไปไหาลันตุสเพตัทขิเนยะทิสายะมนุสสาอัเวลาอัปยาปัตมานิคาสุขีอัตนางไปไหาลันตุ ตเ,เนนะตะปโปุริยติมายะอนุทิสัยยะมโนสารเวลาอภิยาปธรรมะน,นิคาสุขีอัตะนางไปหาอนตุตเปปัจจิมายะอนุทิสัยยะมโนสารเวลาอภิยาปธรรมะนิคาสุขีอัตนางไปหาอนตุตเพอุตลายะอนุทิสัยยะมโนสารเวลาอภิยาปธรรมะนิคาสุขีอัตนางไปหาอนตุ สเพตกติเนยะอนุติสายะมนุษาอัเวราอัปยาปัมาอหิคาสุเขียตนังไปเลหารตตตกสเพเหติมายะทิสายะมนุษาอัเวราอัปยาปัมาอหิคาสุเขียตนังไปเลหารตตตกสเพอุปลิมายะทิสายะมนุษาอัเวราอัปยาปัมาอนิคาสุขเขียตนังไปเลหารตตตกสเพ ปุริธิมายัติสายะวินิปาติกาเวลาอัพยาปัตมาอนิคาสุขียตานังไปได้หาลันตุสเพปติมายัติสายะวินิปาฏิกาเวลาอัพยาปัตมาอนิคาสุขียะตนังไปได้หาลันตุสเพออุตตลายะทิสายะวินิปาทิกาเวลาอัพยาปัตมาอนิคาสุขียตนังไปได้หาลันตุสเพตะขีเนยะทิสายะวินิปาทิกาเวลาอัยาปัตมาอนิคาสุขียตนังไปได้หาลันตุ สัพเพปุริสิมายะอนุทิสายะวินิปาติกาะอเวราอัพปายาปธรรมะอนิขาสุขีอะตนาภิริหารันตุสัพเพปัจิมายะอนุทิสายะวินิปาติกาะอเวราอัพปายาปธรรมะอนิขาสุขีอะตนาภิริหารันตุสัพเพอุตตรายะอนุทิสายะวินิปาติกาะอเวราอัพปายาปธรรมะอนิขาสุขีอะตนาภิริหารันตุ สเพตัคขินายะอนุทิสายะวินิปาทิการะเวลาพยาปธรรมะนิคาสุขียรตานังไปไดหารันตุสเพเหติมายะทิสายะวินิปาทิการะเวลาพยาปธรรมะนิคาสุขียรตานังไปไดหารันตุสเพอุปภริมายะทิสายะวินิปาทิการะเวลาพยาปธรรมะนิคาสุขียรตานังไปไดหารันตุอิเมหิตาสหกะเรหิติสา พระรณาเมตตาเกศโว,วิมุติสเปสัปตะนังปิหะนังคิวัตเชตวาปิคานายะอุปคาตังวะเชตวาอุปชาเตนะสันปาปังวะเชตวาสัมตาปาเนนะปะริยาทานังเชตวาปะริยาทานีนนะวิเหสังวัต เตวาอวิเหสายะสัพพังตัตตาเวริโนหนตุมาเวริโนสุขิโนหนตุมาทุกขิโนทุขิัตตาหอนตุมาทุขิัตตาติหิเมหิอัตมากะเรหิสัพพาสัตตาเมตตายาติเมตตาตังธรรมังจะตายติเจโตสัพพายาธาปะทาลิเถเนหิมุจจติ วิมุติเมตตาจะเอตวิมุติกิติเมตตาเโตวิมุติเมตตาพัมมะวิหารละภาวนาณติตาสิบเก้าเทวดาอุยโยชนคาถาทุกปะปาฏาจะนิทุกขพระยาปาฏาจะนิพระยาโหกปาฏาจะนิสอกายโสตุ ตะเพะปิปานิโนเอตาว,าวตาจะอัมเหหิตะเพตังปุญยะสัมปทถังตะเพเทวะนุโมธันตุตพรพสัมปิสิทธิยาทานังทันทะตุสัพะยาสีาลังลักขันตุสัปพปทาภาวนาภิรตตาหตุขันฉันตุเทวตาคตา สัพเพพุทธาพระรัตตาปเตกานอัญจายังพระหลังอระรหัตตานันจเตเจนะรักขันพันธามิสัพพะโสด้วยอนุภาพแห่งปัจจาอธิฐานอนุภาพแห่งความเพียรและอนุภาพแห่งการบูชาพระรัตนไตรด้วยการสาธยายบทสวด มนภพสูตรและพระเลพระเรียนและพระกาถาเหล่านี้ขอความสุขสวรสดีดงเกิดมีตต่ข้าพเจ้าขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวกขอให้ข้าพเจ้าจเจริญทั้งโลกและทางธรรมขอถวยเทพเทวดาตั้งหลายโปรดอนุโมทน,นาในการสวดสัตยายมนและธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทน,นาแล้วโปรดอํานวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระปิตาย,ยอดเศรฐีเหรียญยอดเศรฐีเหรียญแม่คู่หกสิบแปด ตลอดจนวตัตถุมงคลนัวโงที่สสิ่งสร้างขึ้นให้เปรียบด้วยอนุภาพแห่งพระประเรียนจงสำเร็จศักดิ์สิทธุรุกาลเธอ